ถ้าเป็นพูดถึงเพื่อนๆถ้าเวลาน้ำตกนะ โอ้ถ้ามาอยู่ตรงนี้ข้างหน้ามันก็จะเป็นน้ำล้นล้นลงมาเนาะ มันสวยน่าดูเลยเนาะ ตรงนี้จะไม่มีน้ำคิดว่านะ มันมีอยู่แต่มันก็จะมีแบบไหลมาน้อยๆนะ คิดนึกภาพเอานะ อ่ะเช้าแล้วเดินทางต่อ อยากจะไปถ่ายข้างในให้ดูนิดนึงนะคะ จะไป ต่อที่ไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ นี่นะคะ ขณะนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่ง ก็นี่นะข้างนอกมี อะไรก็ไม่รู้นะเห็นว่ามีกาแฟมีอะไรร้านกาแฟร้านอะใหญ่มากโรงแรมเขาเดี๋ยวยายจะเอาเอ่อ กุญแจไปให้เขาก่อน เนาะเนี่ย ดูดิใหญ่มากใหญ่โตมาก
Okay, gut.
นี่ ดูใหญ่มาก ยายกุญแจไปคืนละ ชื่ออะไรนะ ชื่อโรงแรมนาคาบุรีนะคะ นาคาบุรี อุดรธานีนะคะ นี่คืออุดรธานีอำเภออะไรไม่รู้ แล้วมุ่งหน้าไปไหน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นะคะ จะพามาดูน้อง จะพามาดูทะเลบัวแดง อยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะเพื่อนๆนี่ดูข้าว เมื่อกี้ไปผิด ไปพิมพ์เป็นหนองบัวแดง <laughs> ไปถึงเห็นแต่คนตกปลา <laughs> ก็ถามเขาว่าทางไหนมีเออไหนว่าถามเขาว่าตรงที่มีดอกบัวเยอะๆเขาบอกทะเลบัวแดงอ้าวเราไปพิมพ์หนองบัวแดง หนองบัวแดงมีแต่ คนนั่งตกปลาเต็มเลยว่าได้ถ่ายคลิปให้ดู เนาะ อันนี้ยายจะถ่ายแค่ถนนหนทางอะเนาะเดี๋ยวตรงจุดที่บัวแดงเดี๋ยวยายจะถ่ายเป็นคลิปเต็มให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะถ่ายถนนหนทางให้ดู นะคะ อืม ไว้จ้ะเวียนอน
Nee, wegen Bild, okay.
โอเค นู่นบัวดอกบัวอยู่ตรงนู้น โอ้นู่น viel dort schau mal Seerose โอ้
Mhm.
wirklich viel นู่นเพื่อนๆเยอะเลยนู่น แต่มันต้องนั่งเรือลงไปดูนะคะ อู้ เยอะมากเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเด้อ ตรงไหนมีเรือไม่รู้ต้องไปดูก่อน นู่นนู่นนู่นดอกบัวทางนั้นเขาเรียกทะเลบัวแดงอยู่อุดรธานีนะคะ อืม นี่ เดี๋ยวไปดูตรงไหนไม่รู้ดูก่อนตรงที่เขา เอ่อมีเรือพาชม อ่ะ
Okay.
สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง ทะเลบัวแดงนะคะเพื่อนๆอยู่ตรงทะเลบัวแดงเดี๋ยวยายดูก่อนนะว่า
Merken wo.
เอ่อ ดูก่อนนะ เนี่ยมีโรงแรมมีอะไรด้วยแต่ว่ามันอยู่ไกลจากบ้านเรา ยายจะเดินทางต่อไปอีกแต่แวะดูก่อน ดูว่า เขามีอะไรดูมั่ง ไม่ค่อยมีคนเลย โอ้เยอะมากเลย ดูดิสวย
Ja, da sitzt er.
ดูเขาเขาใช้ตามน้ำเสาวรสเนี่ย แต่ว่าบ้านเราเขาใช้ถุงพลาสติกอันนี้เขาใช้นี่น่าจะเป็นไม้ไผ่ดูดิ ดีมากเลยเนี่ย ยายจะถ่ายให้ดู เนี่ยดูดิ เขาเข้าใจทำไม่ไม่ประหยัดโลกร้อนนี่ นะไม่เคยเห็น อืม โน่นจอดรถอยู่โน่นเพื่อนๆแต่ยายจะขอเดินไปตรงนี้หน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู ล่องเรือไปดูไอ้นั้น ไม่มีอะไรหรอก อ๋อมีแต่เขาขายของ
น้ำตาลโตนดจ้า น้ำอ้อยก็มีจ้า
อ๋อน้ำตาลโตนด
จ้า ชิมดูก่อนได้เลยจ้า น้ำตาลโตนดจ้า สวัสดีค่ะ
อืม เขาขายของเพื่อน นึกว่ามันมีอะไรให้ดู อาหาร นู่นแฟนยายบอก ยังไม่หิว
มาเจอท่านบ่ล่ะ
จ้าลงไปแล้วมันมาแล้วจ้ะ
ว่าอากาศหนาวแค่นี้สงบ
อืม นี่ สวยเนาะ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะพาไปดู หนองบัวเดี๋ยว หลังจากนั้นก็ไปไหนต่อไม่รู้เดี๋ยวดูดูดูเวลาก่อนเนอะ สวยเพื่อนๆหอดูนก ตรงนี้ ดีจังเลยเพื่อนๆ คิดว่าคุ้มอยู่ คิดว่าคุ้มอยู่ที่ขับรถมาตรงนี้ เนาะ แค่เห็นตรงนี้ก็คุ้มแล้วเดี๋ยวต้องลงไปดูอีกมันจะคุ้มขนาดไหน นี่นะคะ ออกจาก ทะเลบัวแดงแล้ว ยายจะไปต่อ เดี๋ยวดู พี จี เอส ก่อน ขอนแก่น ตอนแรกว่าจะไปถูกไปเขื่อนอุบลรัตน์แต่ว่ามันมันคนละทางกันเนาะ เออมันคนละทางกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไป ไหนต่อ อุบลรัตน์มันไปทาง เรียกว่าอะไรนะ มันจะไกลไปหน่อยนะ เราจะเอาทางเลี่ยงๆมาบ้านเราอะนะ อืม เดี๋ยวดูก่อน เขื่อนเราก็ดูบ่อยแล้วเนาะ วันนั้นก็ไปเขื่อนลำปาว อันนี้ก็ไม่ไกลจากเขื่อนลำปาวนะเนี่ย ที่มาตรงเนี้ยนะเพื่อนๆ ดูตามแผนที่นะเออ อันนี้อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ออกจากอุดรธานีก็มาขอนแก่น เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรน่าท่องเที่ยวระหว่างทางก็ จะแวะชม นะคะ แวะชม อันนี้อยู่ไม่ไกลจากที่ยายไป ไปกินอะไรนะ กินกุ้งวันก่อนอะนะ เขื่อนลำปาว นะเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ การเดินทางเที่ยวของยาย บางคนบอกไม่ไปทะเลไป เออแฟนยายไม่ค่อยชอบไปแบบนั้นอะ แต่ก็อยากไปอยู่เดี๋ยวจะไปสักวันหนึ่งแบบว่า จะไปกินอาหารทะเลแบบ อ่า สดๆอะนะ อืม <laughs> ในอำเภอนี้อำเภออะไรนะ กระกระนวนหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ อยู่ขอนแก่น บอกว่ามีน้ำตก ยายก็เลยแวะมาดู ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็มันเป็นทางผ่านเนาะ ยายก็ไปเรื่อยๆ ช่วงนี้มันแล้งแล้วอะ ไม่รู้มีเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดู ไม่มีเราก็ผ่านไปอีก แค่นั้นแหละ เนาะ ทำใจให้สบายๆ ไม่ต้องเครียดซีเรียสอะไร ค่ำไหนนอนนั่น ค่ำๆเราก็หาโรงแรมนอนแค่นั้นแหละ เนาะ สบายสบายสไตล์เยตะ กับสามีนะคะ คนอื่นเขาไปนอนพักผ่อนเที่ยวชายทะเล เยตะอย่างนี้แหละ สไตล์ใครสไตล์มันเด้อ นะคะ ผ่านมาแล้ว
In Thailand sicher.
อืม นี่วิเฮียซีชาไว้ฮัตตดซุมคือเมนชาวเอ็น ไว้ลิก
Ja, ja.
อันตรอุนวีฟิวอัววีฟิวอัวเวียเฮียเอา ซากิน
Nach dreihundert Metern befindet sich das Ziel auf der rechten Seite.
อืมไปสั่งอืม
Viel Wasserfall.
นี่นะคะอืมโอเรผักนะเฮีย
Rechts.
โอ้ ไทยนวาสามเมีย รถผัก
Ja, ja, ich bin schon.
Das Ziel befindet
เพื่อน ระยะเวลาการย่อยสลายของพวกนี้ดูเอาเด้อนี่ ยายถ่ายให้ดู หมดแล้วน้ำตกแต่ไหนๆก็ผ่านมาแล้วก็พา เอฟ ซี ดูหน่อย เพราะยายบอกแล้วว่าช่วงนี้มัน ไม่ใช่ หน้าน้ำตกเนาะ อืมไหนๆก็มาแล้วก็พาเชิญดูหน่อย พาเที่ยวดูหน่อย อืม เย็นเฮีย เฮ้ย คอมเมนเฮียยินได้ชัดเต้น ให้ยายไปถ่ายรูปตรงนั้นตรงหน้าผาดูแกเดินไป น่าอันตรายเนาะ
Mach hier mal ein Foto runter.
น่าเสียดายเพื่อนๆ Andere Richtung ไว้ตดซะนะนี่กูดโฟโต้ ดู
Mal lieber mal.
ดูเพื่อนๆเนี่ย น่าเสียดายเนาะอันนี้ก็สวยเหมือนกันเนี่ยถ้าถ้าแบบว่า ถ้ามีน้ำอ่ะเนาะนี่ น้ำมันหมดแล้ว ดูดิ ดู ไม่มีน้ำแล้วน่าเสียดาย ดูโอ้มีคนอยู่ โอ้ยเยมันเท่าไหร่เราเฟนฝนตด
Gefährlich da.
นี่เราเฟนฝนตด อีเราเฟนมา เยแทรเปิดตด มาหุม เยคน
Will nicht.
นี่อีอีคนเท่าไหร่
Verstehe nicht.
ไปเนี่ยยายจะพาลงไปดูข้างล่าง พาลงไปดูข้างล่างเด้อ โอ้ โอ้ยถ้าหน้าฝนมันคงสวยเนาะ อุ้ยมันมีถ้ำเข้าไปข้างในนู่น เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า โอ้มีน้ำไหล
ถามบอกเจ้าหน้าที่ว่า เขาได้ยินเสียงเสียงอะไรบางอย่างอยู่ในในห้อง
อืมโอ้โหเพื่อนๆนี่ ข้างบนที่ยายเดิน เดินดูเมื่อกี้นะ มีถ้ำ ดูเพื่อนๆ อันนี้น้ำมาจากไหนไม่รู้ ดู โอ้ ดูเข้าไปลึกเลย แล้วก็น้ำไหล ไหลมาจากข้างล่างนะ ข้างบนไม่มีน้ำแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ นี่น้ำไหลนะ นี่ นะ น้ำไหลมาจากข้างล่างนู่น มาจากใต้ใต้ใต้ถ้ำ เนาะ น้ำไหลมาจากใต้ถ้ำ เพราะว่าเมื่อกี้ยายเดิน พาเดินข้างบนมันไม่มีน้ำ น้ำไหลมาจากใต้ดิน ก็ไปนู่น ก็ไหลไปนู่นไปนู่นไปนู่น นะ ถ้าเป็นพูดถึงเพื่อนๆถ้าเวลาน้ำตกนะ โอ้ถ้ามาอยู่ตรงนี้ข้างหน้ามันก็จะเป็นน้ำล้นล้นลงมาเนาะ มันสวยน่าดูเลยเนาะ ตรงนี้จะไม่มีน้ำคิดว่านะ มันมีอยู่แต่มันก็จะมีแบบ ไหลมาน้อยๆนะคิดนึกภาพเอานะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นน้ำตกลงมาอย่างเงี้ย น่าจะสวยน่าดูเลยเนาะ อยู่ อ่าขอนแก่นนะคะ อำเภอ กระนวน ชื่อน้ำตกอะไรก็ไม่รู้เนาะ ไปสถานีต่อไป ดูนะ เนาะข้างบนโอ้โห เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดู ข้างบนตรงที่ยายยืนเมื่อกี้ ไปขึ้นบันไดเดินไป นี่ไงข้างบนก็คือตรงนี้ที่ยายเดินมาเมื่อกี้นี่ นี่ไง ข้างบนตรงนี้ อุ่น หัดฮึ่ลเลย ไปเพื่อนๆไปสถานีต่อไป พักก่อนเหนื่อย ขึ้นลงไปถ่าย ลงไปถ่ายรูปให้ เอฟ ซี ดู เหนื่อยพี่เหมือนรออยู่ตรงนี้ ไป น่าเสียดายเนาะ อาบาเรงเรงเน็ตใจเอากาแฟลีเราเฟนนะ
Ja, da musst du aber, da kannst du nicht hier vorne lang balancieren.
อันตราย อืมถ้ามาหน้าฝนก็อันตรายนะเดินแถวแถวโน้นเนาะ
Ja.
มันลื่น
Aber das sieht bestimmt.